สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคน จ้าช่วงนี้ก็ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนของประเทศสวีเดนแล้วเนาะจ้า กะบ่มีอิหยังหลายคลิปนี้เดี๋ยวสาวไทยไกลถิ่นจะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ดอกไม้หลากหลายสีสันที่มันกำลังขึ้นในช่วงหน้า ร้อนของสวีเดนเนาะค่ะ อันนี้เป็น ทางเดินแถวๆบ้านที่สาวไทยอยู่จ้ะ ดอกทิวลิปสีสันสวยงามอีหลี เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า ดอกเดียวมีตั้ง สามสีเนาะจ้าสวยงามอีหลี ดอก จ้าแล้วนี่ก็เป็นอีกต้นดอกไม้ชนิดหนึ่งอันนี้เป็นต้นของ อันนี้เป็นดอกของต้นเชอรี่นะจ้าเชอรี่ที่เอ่อ ที่เฮากินกันได้อะจ้ะดอก จ้ะ ตอนนี้เป็นดอกสีขาว สวยงามอร่ามตา ต้นสูงใหญ่อีหลีจ้ะ งาม เดี๋ยวถ้าเพื่อมันเป็นหมากหนามันออกหมากเดี๋ยวสาวไทยไกลถิ่นจะ มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะปีกายนี่ ปีกายนี่บ่ค่อยมีหมากหลาย เพราะว่าตอนอีช่วงที่มันเป็นดอกอะจ้ะแล้วมันหนาว มันแข็งแล้วก็เอ่อมันบ่สามารถเป็นหมากได้ก็คือโลนไปหมดเลย สภาพอากาศที่นี่มันมันเอ่อ มันเปลี่ยนแปลงดูอะจ้ะมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ จ้ะอันนี้เป็นต้นเชอรี่ จ้ะ ดอกของมันมีกลิ่นหอมด้วยจ้ะมีกลิ่นหอมอ่อนๆจ้ะ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆกัน จ้ะ ดอกมีกลิ่นหอมมากจ้ะ แล้วก็เสียงนกน้อยนกใหญ่ทั้งหลายแหล่มาร้องเพลงแตกสวดๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นดอกไม้ในป่าจ้ะสีเหลืองอร่ามงามตา อันนี้สาวไทยบ่ฮู้จักชื่อว่าสีแล้วงามอีหลีจ้ะสาวไทยเพิ่งมาเคยสาวไทยเพิ่งเคยเห็นต้นนี้เด้นี่ งามอีหลีจ้ะเดี๋ยวเก็บภาพมาให้เอ่อเพื่อนๆชาว YouTube เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะเบิ่งกันเพิ่นๆสีเหลืองตัดกับสีเขียว งามต้นเชอรี่จ้ะ มื้อนี้เป็นวันของดอกไม้เนาะจ้ะพาเบิ่งแต่ดอกไม้อีหลีได้อมื้อนี้ ดอกอันนี้มีกลิ่นหอมมากจ้ะ ย่างกายนี่ ผึ้งเยอะมากเขาพากันมาเอ่อตอมดอกไม้เนาะจ้ะแต่ว่า เรามีหนามด้วยจ้ะต้นนี้ เข้าใกล้เราบ่ได้จ้ะ สวยงามมากสีขาวสะอาดตา จ้าเดี๋ยวพาไปชมดอกอื่นไปอีกนะคะ ชื่อของมันมีชื่อว่า คัดฟูด สาวไทยจะบอกเฉพาะชื่อที่สาวไทยรู้จักเด้อจ้ะคันชื่อใดที่สาวไทยบ่แน่ใจสาวไทยก็สิบ่เว้าเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายพันชนิดซะเหลือเกินจ้ะ จ้ะสวยงามอีหลีจ้ะ เกิดขึ้นอยู่แถวชายทะเล จ้ะ สวยงามมาก สวยงามมากค่ะแต่ว่าดอกของมันไม่มีกลิ่นนะจ๊ะไม่มีกลิ่นค่ะมีแต่สีสันที่สวยงามจ้ะ เดี๋ยวสาวไทยพาไปเบิ่ง เอ่อรอบๆแถวชายทะเลนะจ๊ะจะมีดอกอีหยังขึ้นมาอีก แน่นอนไม่ใช่มีแค่ดอกนี้แน่นอนค่ะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำสาวไทยกันนะจ๊ะเนาะจ้าตามมาจ้า ดอกเล็กๆสวยงามมากจ้ะ ป่านดอกไม้พลาสติกจ้ะ <laughs> เต็มป่าไปหมดเลยจ้ะ ดอกของมันสีเหลือง ใบสีเขียวแบบตัดกัน จ้า สำหรับคลิปชมดอกไม้มื้อนี้สาวไทยก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อันนี้มันเป็นแค่ หนึ่งส่วนสี่ของดอกไม้ ในประเทศสวีเดนเด้อจ้า อันที่จริงมันจะมีหลายกว่านี้แต่ว่าคันมีโอกาสเดี๋ยวสาวไทยจะถ่ายรูปเอ่อวิดีโองามๆเกี่ยวกับดอกไม้มาให้เพื่อนๆชาว YouTube เบิ่งกันเนาะจ้ะ จังไหนก็กราบขอขอบคุณเพื่อนๆชาว YouTube ที่เขามาชมและให้กำลังใจสาวไทยด้วยจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สาวไทยนำแน่ เพื่อที่สาวไทยจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์ทุกคนนะคะขอบคุณและสวัสดี ค่ะ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า ดอกไม้ให้คุณค่ะ